ก็ปิดตลาดซื้อขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้มาทั้งหมดห้าดีลด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มาถือว่าครบทุกตำแหน่งเลยครับกองกลางกองหลังกองหน้านะครับได้มาครบครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับไปสรุปทุกดีลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เกิดขึ้นในตลาดซื้อขายรอบนี้ครับ เริ่มในดีลของการซื้อเข้ามานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรอบนี้ครับได้นักเตะมาหลายต่อหลายคนนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ราคาแพงจนราคาถูกครับที่ซื้อมาแพงที่สุดในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับนั่นก็คือเลนี่โยโรเด็กสิบแปดปีครับได้มาจากลิวค่าตัวหกสิบสองล้านยูโรด้วยกันแหละครับ ดีลที่สองครับที่แพงอันดับสองเลยครับก็เป็นดีลของมาเนลอูกาเต้ครับเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวานนี้นะครับกับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสามปีครับได้มาจากเปแอสเชครับด้วยราคาห้าสิบล้านยูโรและมาไทเดลิกครับ กองหลังวัยยี่สิบห้าปีนะครับได้มาจากบาเยิร์นมิวนิกค่าตัวสี่สิบห้าล้านยูโรโจชัวเซิร์กซีครับกองหน้าวัยยี่สิบสามปีครับได้มาจากโบโลญญาค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรและนูแซมาร์ราอุยครับดีลที่ห้าที่ได้มาครับค่าตัวนะครับอยู่ที่สิบห้าล้านยูโรได้มาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับนี่คือดีลขาเข้านะครับห้าดีลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยในตลาดรอบนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใช้เงินนะครับไปกว่า สองร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านยูโรในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมด้วยกันละครับ ส่วนในดีลขาออกตลาดรอบนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยสกอตแม็กทูมิเน่นะครับไปให้กับนาโปลี สามสิบจุดห้า ล้านยูโรปล่อยเมสันกรีนวูดครับไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ ยี่สิบหก ล้านยูโรปล่อยอารอนวันบิซาก้าไปให้กับเวสต์แฮม สิบเจ็ดจุดหก ล้านยูโรปล่อยวิลลี่คัมบาวาล่าครับไปให้กับเบียเรอัล สิบ ล้านยูโรปล่อยฮันนิบาลไปให้กับเบอร์ลี่ หกจุดสี่ ล้านยูโรปล่อยฟากุนโดเปเยสตรีไปให้กับพานาติไนกอส หก ล้านยูโรปล่อยอาวาโรเฟอร์นันเดสไปให้กับเบนฟิก้า หก ล้านยูโรและปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปให้กับจิโรนา ห้าแสนยูโรส่วนนักเตะที่หมดสัญญาไปนะครับก็มีราเฟลวารานโอมารีฟอร์ซันอองโตนี่มาร์ซิยาลและก็แบรนดอนวิลเลียมนักเตะสี่คนนี้ก็หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ ส่วนนักเตะที่แมนยูปล่อยยืมตัวไปนะครับก็มีจาดอนซานโชครับปล่อยยืมไปให้กับเชลซีแล้วก็มีการบังคับซื้อขาดด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ปล่อยโจฮูกิลครับปล่อยทอมวูสเตอร์ปล่อยราเด็กวิเทคครับปล่อยลิดเบนเน็ตปล่อยอีไลแฮริสันปล่อยซอนนี่อัลโยฟรีนะครับแล้วก็เจมส์โนแลนไปให้กับทีมอื่นด้วยสัญญายืมตัวครับโดยดีลขาออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบนี้นะครับทำเงินให้กับแมนยูไปหนึ่งร้อยสามยูโรด้วยกันนะครับเอามาหักลบกลบหนี้กันแล้วนะครับกับเงินที่จ่ายไปในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีม สองร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านยูโรนะครับแมนยูในรอบนี้นะครับก็ตลาดขาดดุลไปลบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรด้วยกันแหละครับและนี่แหละครับคือบทสรุปดีลซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบนี้ถ้าให้เป็นคะแนนคุณให้กันกี่คะแนนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของ บอลทูเดย์ ไว้ด้วยนะครับ